สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะเดินทางเนาะ ไปไร่ไปสวนนะ อยู่ที่บ้านไม่ได้นะ เอฟ ซี นะ อยู่ที่บ้านแล้วมันเหงานะ ต้องหาอะไรทำเนาะ ทุกท่าน ก็ ไปคนเดียวครับนะ ตอนนี้ทางลุงนี่เนาะก็ ก็ไปปลูกมันสำปะหลังนะ อยู่ที่บ้านกวนบุญเนาะ ต้องหาอะไรทำนะ เดี๋ยวอยู่บ้านเดี๋ยวมันเครียดนะ เอฟ ซี มีแต่สวนยางพารานะครับ ทางขึ้นไร่ก็ขึ้นเขานะ เอฟ ซี พื้นที่ไม่เหมือนบ้านกบบุญเนาะ ถ้าเหมือนบ้านกบบุญเนี่ยสบายนะ อันนี้มีแต่ภูแต่ผานะครับพี่น้อง ดูครับพี่น้อง ลาดชันมากเลยนะครับ ด้านหน้านี่ก็ เป็นสวนยางของแม่ดานะ แถวบ้านของผมนะ ส่วนมาก ว่า จะปลูกยางพารานะครับพี่น้องนะ โอ้เขามีถังน้ำสบายเลยนะ เอฟ ซี สวนยางของแม่ดาเนาะ ปลูกปลูกยางหมดแล้วนะฮะ ผมก็เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายไว้เนาะ ถ่ายไว้แล้วก็ จะ ทำการปลูกยางพาราเหมือนกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นเขานะครับพี่น้อง ทางขึ้นก็ ลาดปูนเนาะทุกท่าน ไม่ลาดปูนไม่ได้ครับ ดินมันเซาะเนาะ เวลาฝนตกนะ มันพังเสียหายเนาะก็เลย ลาดปูนแบบนี้นะ เอฟ ซี ดูกล้วยก่อนกล้วยมันสุกหรือเปล่า โอ้ โอ้ กล้วยก็ไม่สุกเนาะ โอ้ ถนนหนทางนะครับพี่น้องขึ้นเขา ก็ มาถึงไร่แล้วนะ เอฟ ซี นะ ตอนนั้นที่ผมมาไถไว้เนาะ โอ้มาไถไว้ก็ ดีกว่าไม่ไถนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่คือไร่มันของผมนะ ก็ ปีนี้นะจะทำการ ดูก่อนเนาะว่าจะปลูกยางพารานะครับ เอฟ ซี นี่ แต่มันเป็นก้อนหินเยอะเนาะ ท่าน ก็ อยู่บนเขานะครับพี่น้อง ก็พื้นที่ราบอยู่เนาะ บ้านผมเรียกว่ามันเพียงนะ เอฟ ซี นะแต่มันก้อนหินนะครับพี่น้อง นี่คือเขียงของผมนะ อ่า โอ้ดินดำนะ เอฟ ซี นี่ อ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเจอกันใหม่เนาะทุกท่านสวัสดีครับ